บางคนมีต้นทุน ทางปัญญานะ แต่ทานไม่ค่อยได้ทำ ท่านก็เป็นผู้มีปัญญามาก แต่ค่อนข้างอัตคัดขาดแคลน บางท่าน มีอยู่มีกินเยอะ ครูบาอาจารย์แต่ละองค์นะไม่เหมือนกันนะ หลวงปู่ดูลย์เป็นพระที่ปัญญามหาศาลเก่งมาก มีปัญญามากไม่ใช่แค่ช่วยตัวเองได้ แต่ยังช่วยลูกศิษย์ สอนลูกศิษย์ได้เยอะแยะเลย หลวงปู่มั่นถึงขนาดชมว่าท่านดูลย์เป็นผู้มีปัญญามาก สอนลูกศิษย์ได้ เก่ง แต่องค์ท่านนะ ค่อนข้างยากจน อาหารการกินอะไรก็ ค่อนข้างลำบาก เพราะคนเมืองสุรินทร์ ยุคก่อนยากจน จีวรท่านเคยเข้าไปกราบท่านบ่อยๆนะแต่ก่อน ไปนั่งอยู่แทบเท้าท่านเห็นท่าน จีวรท่านนะปาแล้วปาอีกนะ เนี่ย มันเป็นเรื่องของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ครูบาอาจารย์บางองค์ มีความเป็นอยู่อย่างกับพระราชาเลย ท่านไม่ได้เรียกร้องนะท่านไม่ได้หิว แต่คนเนี่ยเข้าไป ซัพพอร์ตมากมายท่านก็ไม่ได้ติดอะไรหรอก อาหารการกินของใช้อะไรท่านเนี่ยโหอย่างเลิศทั้งหมดเลย อันนี้ความแตกต่างนะ อะไรเป็นเครื่องจำแนกแม้ท่านเข้าถึงความบริสุทธิ์ด้วยกัน แต่ก็ยังมีความแตกต่าง กรรมนั้นนะเป็นเครื่องจำแนก กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์นะ บางท่านเน้นปัญญา ไม่สนใจเรื่องทำทานอะไรเงี้ย บางท่านก็เน้นทำทาน ไม่ยอมเดินปัญญา บางท่านทำทานแล้วท่านก็เจริญปัญญาด้วย แต่ละคนไม่เหมือนกัน